จังหวัดตากนะคะ
อันนี้ของตากค่ะ
ตากก็เป็นทิศตะวันตากก็คือตากจะมีสองทิศทิศตะวันตากตะวันออกกับตะวันตกนะคะ
ค่ะ
ที่ห้าอำเภอชายแดนตะวันตกก็จะมีที่เที่ยว ซึ่งเป็น อ้อมกอดของขุนเขามีแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็ตากจะดังเรื่องของอัญมณีก็คือหยกสีเขียวจะเกี่ยวกับเรื่องของความร่ำรวยความสมบูรณ์
สายมูเหรอสายมู
แล้วก็สีขาวเรื่องสุขภาพอะค่ะ ก็เลยมอบให้ท่านสองแบบนะคะแล้ว
ความรวย อ๋อสองแบบขอบคุณครับ
ก็ตากเป็นเมืองหินแกรนิตก็คือสินค้า GI ของจังหวัดตากนะคะ เรามาทำครกค่ะ เรามาทำครกค่ะได้ก็เลยมาทำเป็น magnet
มีคนถามว่า แกหนีอ่ะ อย่างนี้นะเอาเป็น เนื้อไอกระทะย่างเนื้อแบบญี่ปุ่นได้ไหม
อ๋อได้ค่ะ
ที่เป็นเตาหินร้อนอ่ะแล้วมัน
ค่ะ
ตอนผมอยู่ลำปางมันเป็นหินอะไรไม่รู้เขาก็หินภูเขาไฟ
ค่ะ
ลูกค้าเขาก็ออเดอร์ว่าอยากได้เป็นเตาย่างเนื้อ แต่ทีนี้มันคือมันแตกพอร้อนมากๆมันแตก ก็เลยกำลัง
แล้วก็นี่ค่ะก็เลยเป็นหินสินค้า GI ของจังหวัดตากเราทำเป็น Amazing Thailand นะคะก็เป็นสินค้าที่มีหนึ่งเดียวในโลกขออนุญาตมอบให้ท่านนะคะ
ไม่มี
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขออนุญาตทางนี้ค่ะจากททสำนักงานตากนะคะ
มีถุงไหม
พี่พัฒน์ให้พี่พัฒน์มอบ
ไม่เป็นไรหรอกมอบเลย
ขอบคุณมากครับอาจารย์
แล้วก็ อันนี้สำนักงาน